อาร์ตี้หลังจากแต่งงานค่ะ ถูกภรรยาส้มสุภามาศประกาศตามหากลางโซเชียลให้มาเซ็นใบหย่าและรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ค่ะ ภรรยาเผยอดทนและพยายามอย่างมากที่สุดแล้วทำเอางงกันเป็นไก่ตาแตกค่ะเมื่อจู่ๆทางด้านของส้มสุภามาศเองภรรยาคนสวยของนักแสดงหนุ่มอาร์ตี้ธนฉัตรได้โพสต์ข้อความระบายผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยข้อความที่ยาวเหยียดส่อความรักในครั้งนี้ว่ามีปัญหาทั้งที่เมื่อต้นปีในหนุ่มอาร์ตี้เพิ่งจะสักรูปภรรยาที่หน้าอกแถมยังแต่งงานใช้ชีวิตคู่ประมาณ4ปีแล้วค่ะโดยส้มได้เผยข้อความตามตัวอาร์ตี้กลับมาให้มาเซ็นใบหย่ารวมถึงรับผิดชอบภาระหน้าที่ที่ส้มเผยผ่านทาง IG ว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องมาโพสต์เรื่องส่วนตัวในโซเชียลเลยค่ะต้องขอโทษจริงๆแต่วันนี้โซเชียลคงเป็นทางออกที่เรื่องต่างๆจะจบลงสักทีเนื่องจากส้มและพี่อาร์ตี้ยุติความสัมพันธ์กันมาสักระยะแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันเลยค่ะจนวันหนึ่งส้มได้ทราบเหตุการณ์หลายอย่างที่พี่อาร์ตี้ทำและได้คิดไตร่ตรองอย่างดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มั่นใจว่ามันไม่สามารถมีชีวิตคู่กับพี่อาร์ตี้ได้อีกจึงทำการติดต่อพี่อาร์ตี้และทางครอบครัวให้มาทำการจดทะเบียนหย่าและเคลียร์ภาระต่างๆที่ได้มีไว้กันซึ่งทางส้มไม่สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางค่ะหลายคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่พูดกันส่วนตัวไม่ใจเย็นส้มเย็นมากๆอดทนมานานแต่ภาระที่เขาทิ้งไว้มันหนักมากส้มพยายามอย่างที่สุดที่จะติดต่อพูดคุยเป็นระยะนานพอสมควรแต่ไม่มีการรับสายไม่มีการโทรกลับหรือแม้กระทั่งไม่มีการติดต่อใดๆเลยแน่นอนค่ะว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากให้ชีวิตคู่การแต่งงานไม่ประสบความสำเร็จและจบลงแบบนี้คำว่าผู้หญิงมีแต่เสียค่ะและดูน่าอายที่จะต้องมาพูดเรื่องแบบนี้ส้มใช้ความพยายามและทำหน้าที่ภรรยาอย่างดีที่สุดที่ซื่อสัตย์แบบเต็มที่ที่สุดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้เพื่อจะประคับประคองความรักให้มั่นคงแต่ส้มเองไม่สามารถซึ่งคนจะไป หลังคนที่จะไปได้แต่ถ้าถามว่าสามารถแก้ไขอดีตได้ก็คงจะเลือกแต่งงานและใช้ชีวิตกับอาร์ตี้เหมือนเดิมเพราะตลอดเวลาที่รู้จักเขาเขานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยเวลาผ่านอะไรมาด้วยกันทำให้ส้มโตขึ้นเขาเป็นสามีที่อบอุ่นมาตลอดจนไม่เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้ทำให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับส้มส้มทำดีที่สุดแล้วกว่าจะออกมาโพสต์แบบนี้ส้มผ่านเวลาที่ยากลำบากมาหลายเหตุการณ์ทำให้ส้มเรียนรู้เวลาเราทุกข์เราจะมองเห็นภาพชัดเจนหวังว่าโพสต์นี้จะช่วยให้พี่อาร์ตี้และคนที่เห็นหรือคนที่รู้จักพี่อาร์ตี้ช่วยบอกแจ้งให้พี่อาร์ตี้มารับผิดชอบกับการหย่าและไม่ทิ้งภาระไว้แบบนี้นะคะให้มันผ่านเรื่องร้ายๆจบลงสักทีส้มก็อยากใช้ชีวิตที่สามารถกินอิ่มนอนหลับไม่มีเรื่องเครียดผ่านพ้นเรื่องเหล่านี้และอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขกับชีวิตได้อีกครั้งอย่างไรแล้วก็คงจะต้องรออาร์ตี้ออกมาชี้แจงประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ